ขยับเข้าไปเปิดเกมกันตั้งแต่ยกแรกๆนี่ดูนะครับ ขวากับขวาครับ
รายการใหญ่เดือนหน้านี่ยี่สิบสามนะ
ใช่ครับอาคมนะครับ
ยี่สิบ
อัดแน่นไปด้วยคู่มวยเอาละครับแม่
อาวุธหนักๆแรงๆนะครับดูดิครับ
แล้วนะครับมุมแดงครับโอ้โหเตะเรื่องนะครับหมัดขวาเตะขวาเจาะล่างครับลูกหนักๆเลยครับจาก
เหมือนกันนะครับโตโต้แต่ว่า เรียกว่ายังเก็บอาการอยู่นะครับมาดูวง
หมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วครับเอาหมัดคืนเหมือนกัน ในสอดในไว้
ไว้เลยนะครับ ขยับเข้าไปโอ้จิ้มลำ ก็ตีได้สวยๆเหมือนกัน เอาละครับมาดูว่าวัชรพลนั้นจะเดินเบียดได้ตามที่ทีมงานนั้นติวมาหรือเปล่า สั่งให้วัชรพลเดินแต่ว่าโตโต้มาชิงเดินก่อนเอาละครับแข้งขวา
สืบเข้ามาครับไม่คิดช้าทำช้าไม่ดีครับเจอแข้งพยายามเตะ บีบหัวใจครับนี่ครับซ้ายซ้ายมาแล้วหมัดหมัดขวาเตะเจาะล่าง
ต้องขยันออกกว่านี้นะครับวัชรพล ไปยืนคุยนี่โอ้โตโต้เขาออกแข้งมา
เก็บ ไม้เด็ดไม้สำคัญไว้ครับ ในครับ เล็กกว่าพยายามขึ้นคอแทงซ้าย แทงเข่าขวาครับเหนี่ยวเสียบคืนตัวเล็กแทงตัวใหญ่ก็เสียบคืนครับ ในครับจังหวะมัด
เดินแล้วนะครับทีมงานสั่งให้เดินต้องเดินแล้วนะครับยกนี้วัชรพล ไปยืนคุยกับโตโต้นี่ก็จะลำบากนะครับเสียช่วงด้วย โตโต้ก็มีแข้งขวาเบียดเข้าไป
นี้ครับเอานี่ครับขวามาแล้วครับหนักๆของวัชรพล
นี่แหละครับ ที่ผ่านมายาวแล้วจะยืดเยื้อจะเป็นยังไงครับวัชรพล ระบบหายใจจากคงเส้นคงวาหรือเปล่าครับเอาละครับโตโต้จับมาได้กระทุ้งเข้าขวาโอ้เตะขวาขึ้นมาก็อ้าวโดนอะไรโดนอะไร
โอ้
ไม่โดนเอากรรมการเบรกครับโอ้ยขาครับ
ข้อพอดีครับมีมีพลิกมีซ้นหรือเปล่าอืม
เข้าข้อจริงๆครับ